ใจปุ๋ย อ่าพี่เปิดเหมือนเปิดโค้ดคำว่าโค้ดใช่ไหมคำว่าเมื่อวานบางคนไม่ฟังทีอ่าถ้ายาก็คือเข้าเรื่องยาแล้ววกมาที่ธุรกิจอย่างไร แล้วก็ขายธุรกิจเลยขายอย่างไร เอาสามประเด็นนี้ค่ะพี่
ก็พี่ตรงเนี่ยพี่ตรงเฝ้าร้านอยู่ร้านตรงมอเตอร์นี่แหละพี่ตรงจะมีนามบัตรอยู่ ทีนี้ที่จริงอ่ะลูกค้ามาซื้อรถอะไรพวกนี้แหละแต่พี่ตรงก็จะมีคำถามว่าตัวเองมีสวนอะไรทุเรียนตัวเองอยู่ที่ไหนล่ะโอ้มีสวนทุเรียนเยอะแหละบางทีเราก็หยอกหยอกไปงั้นโอ้มีมีบ้างแล้วตัวเองใช้ปุ๋ยอะไรอยู่ ก็ใช้ท้องตลาดทั่วไปนี่เราเป็นตัวแทนปุ๋ยนะนี่นี่นี่ไอมาดเราอยู่ฝั่งนั้นนี่เรานี่นามบัตรเราบอกว่าเป็นตัวแทนขายปุ๋ย ถ้าตัวเองจะใช้นิดหน่อยก็ได้เราให้ราคาโรงงาน แต่ถ้าตัวเองใช้เยอะๆนี่เราเปิดโค้ดโรงงานให้นะถ้าซื้อตันนึงเราเปิดโค้ดให้ฟรีนะ อ่าถ้าตัวเองจะจ่ายก็ได้เราจะมีของแถมให้แต่ถ้าตัวเองไม่จ่ายเราก็เปิดโค้ดให้กับตัวเองคือคือการเปิดโค้ดคือการสมัครดีๆนี่เอง อ่าคำว่าฟรีไม่ถือว่าสี่ร้อยห้าสิบพี่พี่ตรงยอมจ่ายแต่อย่าลืมว่าเราได้ขวดเล็กเราไม่ให้เขานะ แต่ถ้าตัวเองเปิดเราให้ของแถมให้นะราคามูลค่าเก้าร้อยบาทบางคนบอกอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าพี่ตรงจะเปิดให้ฟรีก็ดีแต่แต่พี่ตรงจ่ายนะก็ว่าได้อ่าเราก็บอกว่าได้ไงอย่าไปขี้เหนียวสี่ร้อยห้าสิบก็ได้ขวดเล็กขวดหนึ่ง อ่าก็ก็พี่ตรงจะพูดประมาณนั้นแต่ถ้าเป็นยาเนี่ยพี่ตรงบอกว่าอ่าถ้าตัวเอง อ่าอยากดูแลสุขภาพของตัวเองเนี่ยตัวเองซื้อเป็นชุดเลยนะถ้าซื้อเป็นชุดเนี่ยถ้าตัวเองใช้ต่อสมมุติว่าครบสามชุดเนี่ยตัวเองในเดือนเดียวกันตัวเองได้ยาฟรีด้วยนะ แต่ถ้าตัวเองแนะนำเขาเนี่ยเดือนหนึ่งซื้อสามชุด ซ้ายขวาสามชุด ก็ตัวเองจะได้ยาฟรีขวดหนึ่งเท่ากับว่าตัวเองได้ยาฟรีก็คือ สมมุติว่า ยาฟรีหมายถึงว่า เราแนะนำทีมซื้อทีมซ้ายซื้อสามชุด ขวาซื้อสามชุดเราจะได้ยาขวดเล็กขวดหนึ่งในแผนทวิน นั่นแหละยาฟรีของเรา บางคนบอกว่าโอ้อยากคุยแบบไหนก็ขวดเล็กขวดหนึ่งทีมซ้ายตัวเองซื้อสามชุดทีมขวาตัวเองซื้อสามชุดตัวเองมีรายได้สามพันเขาจะให้ยาขวดเล็กขวดหนึ่งเขาจะโดนหักแผนทวินไง โอ้อยากได้เลยถ้าอย่างนั้นก็ตัวเองต้องแนะนำคนด้วยเลยอยากกินคนเดียวเลยก็ก็พูดเหมือนให้เป็นธรรมชาติที่สุดพี่ตรงก็จะพูดประมาณนี้แหละคือวิชาการจะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ ก็ตอนนี้พี่ตรงเวลาเขามารับปุ๋ยนี่พี่ตรงจะถ่ายคลิปไง อ่าบอกแล้วให้ถามสองคำเวลาคนมารับปุ๋ยนี่ถามว่าพี่พี่ครับถามหน่อยได้ไหมอ่าเวลาลูกค้าไม่ค่อยมั่นใจบางทีลูกค้ามากับเราเนี่ยเขาก็งงงดีเหรอพี่ปุ๋ยของพี่ อ่ะตัวเองฟังอันนี้ก็แล้วกันคนที่ใช้อย่าถามพี่ถ้าถามพี่ตรงเนี่ย พี่ตรงต้องบอกว่าดีแหละของมัน นะ บางทีพูดมากๆเนี่ยขนาดกิ่งตายแล้วก็ยังออกลูกอ่าอ่านี่เราบอกว่าเราเป็นเท่าแก่แต่ตัวเองฟังจากคนซื้อดีกว่า อ่าเราก็ส่งคลิปให้เขาขอไลน์หน่อย add ไลน์หน่อยพี่ตรงก็จะส่งไลน์ให้เขาดูตัวเองตัวเองไม่ต้องซื้อหรอกเดี๋ยวตัวเองดูก่อน อันนี้มันจะมีเทคนิคประมาณนี้แหละไม่ได้มีอะไรมากมายพิเศษอะไรจากใครหรอกอ่าโอเค
คนเป็นหนี้คนเป็นหนี้พี่เปิดธุรกิจเลยเปิดธุรกิจ ถ้าเขาแบบว่าไม่ยาไม่ปุ๋ยแต่เป็นหนี้หรืออยากทำธุรกิจพี่อยากหางานเสริมพี่เปิดแบบไหน เพื่อวกเข้ามาที่แผน
อ่าพี่ตรงไอ้พี่ตรงตอบใช่ไหมพี่ตรงก็มาจากคนแบบนี้เลย คือวันที่พี่พี่ตรงไปฟังที่ปัตตานีเนี่ย มันมันตรงที่ว่า พี่ตรงไปฟังเสร็จเขาว่าลงทุนครั้งเดียวจบพอกลับมาปุ๊บเนี่ยปรึกษากับภรรยาว่าเราจะเอายังไงเราเรามีหนี้เยอะ
เวลาคนเป็นหนี้อยากหางานเสริมอ่าอะไรก็ตามเราจะเปิดแบบไหนสไตล์ได้เอาไปใช้เลยดีไหมคะ ทำแทนให้
ใช่พี่ตรงก็จะเอาตัวเองอ่ะเป็นตัวอย่างเพราะว่าพี่ตรงเมื่อก่อนเป็นเท่าแก่ก็จริงแต่ติดหนี้แบงก์ไงเพราะซื้อบ้านหลังแรกตัวนี้แหละ อ่าติดหนี้อยู่สองล้านกว่า ทีนี้พอติดหนี้นี่ช่วงที่เรามีจ่ายไม่มีปัญหาแต่ช่วงนั้นเราเจอฟองสบู่แตกเรายอดขายมันตกเราไม่ไม่มีปัญญาจ่ายเราก็หนีแบงก์ไงเราเป็นหนี้เสร็จหลังจากที่ฟังธุรกิจจอยคอยเนี่ยเหมือนกับว่าเราเล่าประสบการณ์ให้เขาฟัง หลังจากที่ฟังจอยคอยตอนแรกเราไม่เห็นด้วยนะ เพราะเราคิดว่าเป็นงานขายทั่วไปงานเล็กๆสบู่ยาสีฟันผงซักฟอก คือส่วนมากพี่ตรงจะเล่าประสบการณ์ของตัวเองเพราะเรามาจากคนที่ไม่เห็นด้วย เราไม่เห็นด้วยเพราะสบู่ยาเราอายคนแน่เราทำไม่ได้หรอกแต่พอไปฟังวันนั้นเขาบอกว่าลงทุนครั้งเดียวจบ ทำให้เราคิดได้ว่าโอ้ยลงทุนครั้งเดียวจบของเราลงทุนไม่จบมีการเปรียบเทียบแล้วก็ข้อที่สองจอยคอยไม่ใช่งานขายของเรางงมากเลยเพราะของเราธุรกิจขายรถเราต้องขายแต่จอยคอยมันบอกว่าไม่ขายนี่คือไม่ถือว่าเราพูดกับเพื่อนนะเราบอกไม่ขายมันขายระบบขายวิธีการขายธุรกิจเหมือนไมโครบิ๊กซีโลตัส อุ้ยเรามันโยงไปนู่นเลยเราก็เออใช่ห้างเหล่านี้เจ้าของไม่ต้องมาเฝ้าแต่ใครไปซื้อมันรู้หมดแสดงว่าห้างเหล่านี้เขาต้องการเราเป็นสมาชิกเหมือนกันแต่จอยคอยเนี่ยถ้าเราเข้าตรงนี้เราได้ผลประโยชน์ร่วมด้วย เรากลับจากวันนั้นเราคิดหนักเลย คำว่าระบบนี่แหละที่เราเข้ามา ตอนแรกเราก็ไม่เห็นด้วยแต่พอไปฟังเสร็จเราก็เปิดใจจากระบบ เพราะจอยคอยนี่ลงทุนครั้งเดียวจบแล้วก็มีระบบทำงานให้เราเพราะธุรกิจตรงมอเตอร์ไม่มีระบบใช้ความสามารถเฉพาะตัวแล้วก็จะพูดกับเพื่อนอย่างนี้อ่าทีนี้พอพูดเพื่อนอย่างนี้เราจะได้เงินมายังไง อ่ามาที่โรงงานผู้ผลิตค้าส่งค้าปลีกทีนี้ค้าส่งค้าปลีกนี่ใครอยู่ตรงนี้ เป็นทุนข้ามชาติขนาดใหญ่เลยเนี่ยตรงนี้เนี่ยอ่า แต่ห้างเหล่านี้เขาเอาสินค้าจากต่างประเทศเอาสินค้าจากโรงงานในประเทศไทยมาเข้าห้างแล้วก็ให้เราไปซื้อเหมือนเดิม เนี่ยเวลาเราไปซื้อก็ถามเราว่าเอ่อพี่เอ่อมีบัตรสมาชิกไหมแสดงว่าเขาต้องการเราเป็นสมาชิกนี่ อ่าแต่เขาให้เราเป็นผู้บริโภคตลอดชีวิตแต่ถ้ามีห้างห้างหนึ่งคือชื่อ เจ ซี มาอยู่ตรงนี้เอา หกสิบเปอร์เซ็นต์ มาตั้งไว้ตรงนี้ เจ ซี ได้ด้วยแต่ เจ ซี บอกว่าจะให้เราด้วยตัวเองว่าดีไหม อ่าคือเหมือนกับเราถามเขากลับอ่ะ อ๋อเขาบอกว่าดีอ่าถ้าดีนี่ก็มาอยู่ตรงนี้พี่ตรงก็อยู่ตรงนี้แหละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเหมือนต้นทุนอ่าเหมือนปุ๋ยเหมือนสบู่ก้อนหนึ่งอ่ะต้นทุนมาสี่บาทแต่คนกลางเอาไปหกบาทเราต้องซื้อราคาสิบบาทใช่ไหม แต่ถ้าวันนี้เราอยู่ตรงนี้เป็นสมาชิกกับตรงนี้ เราได้ส่วนแบ่งจากตรงนี้ด้วยตัวเองว่าดีไหม ถ้าดีนี่อันนี้เราซื้อสินค้าอะไรก็ได้ให้ได้ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า พี วี ก็ไปที่แผนเหมือนเดิมอีก นั่นคือนักธุรกิจจะพูดประมาณนี้ไง ค้าส่งค้าปลีกแต่ถ้าคุณเปิดโค้ดปุ๋ยเนี่ยถ้าคุณ มีร้านขายปุ๋ยอยู่บ้านคุณ ถ้าคุณซื้อจากร้านค้าทั่วไปหน้าฐานีเนี่ยเราจะชี้เพราะบ้านบ้านพี่ตรงจะอยู่หน้าฐานีไง ตัวเองซื้อตรงนี้เนี่ยซื้อมากี่ปีเขาบอกว่าโรงงานผลิตจากโรงงานไหนเขาไม่บอกเพราะเป็นความลับทางธุรกิจแต่วันนี้ถ้าคุณเปิดโค้ดโรงงานเนี่ยคุณสามารถถ้าคุณจะเอาสิบตันคุณสามารถยิงตรงไปที่โรงงานเลยไม่ต้องผ่านพี่ตรงก็ได้ โอ้อย่างนั้นเหรอได้ ขอให้คุณเอาสิบตันโทรไปเลยเพราะคุณมีโค้ดนี่แหละพอคุณโทรไปเนี่ยเขาถามว่าชื่อในนามนามสกุลแดงโค้ดอะไรเอาเขาจะดูปุ๊บอ๋อโค้ดมีได้ค่ะพี่พี่จะเอาเท่าไหร่นะสิบตันอ๋อได้ค่ะพี่อยู่ที่ไหนขอชื่อหน่อยอ่าพี่คีย์เข้าระบบก็แล้วกันไอ้นี่แหละเราสามารถสั่งได้เลยแต่ถ้าเราในอดีตทั่วไปนี่เราซื้อแบบทั่วไปนี่ไม่ได้หรอกเราต้องซื้อจากเขาต้องจ่ายเงินเขาส่วนต่างอะไรก็ได้เข้าไปแต่ตรงนี้แต่ละ แต่ละเจ็ดร้อยก็ได้คุณไปก็ส่งให้ฟรีอีกของแถมสองกระสอบต่อตันก็คูณเจ็ดเข้าไป คูณสิบเข้าไปถ้าถ้าเอาสิบตันก็คูณสิบเข้าไปคุณก็ได้ไป ถ้าเป็นแบบนี้เท่ากับว่าคุณติดต่อโรงงานโดยตรงไหม เขาก็ถามไปถามกลับถามไปถามกลับอยู่ประมาณนี้แหละแต่ถ้าเขาเอาสิบตันเนี่ยโทรบอกพี่ตรงเลยก็ได้พี่ตรงอยากแนะนำให้วิธีการสั่งซื้อวิธีการคีย์เข้าระบบ นะแล้วก็ให้เขาไปส่งยังไงพี่ตรงก็จะแนะนำให้ อยู่ในห้องนี้สามารถปรึกษาได้เพราะเราสามารถ ให้คำตอบได้ไงนะเอาประมาณนี้ก่อนได้ไหมประมาณ
พี่เปิดใจเรื่องยาสุขภาพ ต้องการถามคุณตรงว่าแล้วจะหาวิธีการวกมา เรื่องแผนยังไงคะ
ดีมากเลย
เมื่อตรงนี้
สมมุติว่าคุณใช้ยาอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณใช้ดีคุณบอกต่อด้วยได้ไหม อันนี้จะเข้าแผนแล้วนะกระดาษ เอ สี่ อยู่ต่อหน้าคุณแล้วนะ อันนี้คุณซื้อหนึ่งชุดสองใหญ่หนึ่งเล็ก
ค่ะ
คุณจะเขียนราคาก็ได้เขียนคะแนนก็ได้แล้วแต่คุณถนัด นี่สมมุติว่าเขียนยาก็ได้สองใหญ่หนึ่งเล็กนี่มีชื่อคุณแล้วนะทีนี้ถ้าคุณใช้ดีโดยธรรมชาติของมนุษย์เราบอกต่อไหมคือเราไปแบบช้าๆคุณไปบอก A กับ B สมมุติว่าคุณที่ส่งไปแหละเพื่อนที่คุณกินอยู่แล้วนั้นอ่า A ซื้อครบหนึ่งชุด ทีนี้คุณไปบอกอีกคนหนึ่งซื้อครบหนึ่งชุดเหมือนที่คุณซื้อสองใหญ่หนึ่งเล็ก แบบนี้ส่วนลดก็ให้เขาไปคุณไม่ต้องไปยุ่งหรอกแต่คุณจะได้ในระบบที่บริษัทโอนเข้าบัญชีให้คุณ หนึ่งพัน บาท คุณว่าดีไหม คือคือต้องบอกว่าซื้อหนึ่งชุดคุณซื้ออยู่แล้วแต่ถ้าคุณใช้ดีคุณไปบอกเพื่อนหน่อยได้ไหม เพื่อนที่ซื้อขวดเล็กกับคุณเนี่ยคุณบอกว่าถ้าเพิ่มอีกหนึ่งใหญ่สองใหญ่ อ่าก็ให้เขาซื้อสมมุติว่าชื่อ A กับ B ก็นั่นแหละทีนี้พอ A กับ B เกิดขึ้นมาเนี่ย คุณอยากทำเป็นธุรกิจไหมเราถามเขา โอ้อยากทำเลยถ้ามีรายได้แบบนี้ฉันอยากทำเลยคุณเข้า วิดีโอคอลในของกลุ่มกาแฟได้ไหม ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง วันหนึ่งหนึ่งชั่วโมงคุณลำบากไหมล่ะ แต่ถ้าเป็นพี่ตรงสมัยก่อนต้องไปเรียนหัดใหญ่ กว่าจะกลับบ้านถึงเที่ยงคืนระเบิดก็มี แต่วันนี้คุณเอาเวลาเสร็จเสี้ยวหนึ่งเข้าสปากาแฟคุณทำเวลาเวลาได้ไหมหนึ่งชั่วโมงครึ่งก็แล้วกัน ถ้าคุณอยากรวยชั่วโมงครึ่งคุณสละไม่ได้มันมันยากนะแต่ถ้าตัวเองทำได้ทุกวันเนี่ยดีมากค่ะอ่าเราเราพูดเขาเขาได้ไหมอย่างนั้นเหมือนเนี่ยเข้ากลุ่มผู้นำเกรด เอ เนี่ย คุณยอมสละไหมในช่วงบ่ายโมงสักสองชั่วโมงเพื่อเรียนรู้มันประหยัดเวลาคุณจะนอนตะแคงก็ได้อยู่ยังไงก็ได้แต่มาเรียนรู้ทำความเข้าใจก็ประมาณนี้แหละ
เราจะเปิดใจเกี่ยวกับเอ่อยา เอ่อคนที่เป็นผมก็มีเพื่อนอิสลามก็ก็มีบ้าง เอ่อเปิดเปิดใจเกี่ยวกับยานี่คนที่นับถือ
อ่าครับครับ
คือเราจะเปิดใจไว้ไงคือผมผมเป็นพุทธใช่ไหมล่ะเดี๋ยว
อ่า
แล้วทีนี้เปิดใจเกี่ยวกับยาเดี๋ยวเพราะว่ามันเกี่ยวกับฮาลาลเกี่ยวกับนัวแอลกอฮอล์ส่วนผสมของ
อ๋อ
เราจะเปิดใจเขายังไงคือความเชื่อมั่นตรง
อ๋อ อ๋อดีมากเลย
ว่า
ดีมากเลยถ้าคุณพูดได้ดีก็พูดเองแต่ถ้าคุณพูดไม่ได้อ๋อถ้าเป็นยาฮาลาลน่ะผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งที่เป็นมุสลิมนะชื่อพี่ตง
ถ้าถ้าถ้า
เดี๋ยวผมให้เบอร์โทรคุณโทรไปตอนนี้เลยได้ไหม อ่าถ้าพี่ตงว่างนี่พี่ตงจะคุยให้เลยแต่ถ้าไม่ว่างพี่ตงบอกว่าเออแต่ส่วนมากก็จะพยายามหาเรื่องคุยจนได้นั่นแหละ เออบอกว่าถามที่เป็นมุสลิมด้วยกันถูกเอาไหมล่ะ ถ้าคุณไอ้เรื่องฮาลาลเนี่ยก็พูดได้เลยแต่ถ้าเป็นเรื่องยาเนี่ยพี่ตรงจะพูดกับเขาประมาณนี้นะลองฟังดู เอ่อคือยาเนี่ยในโรงพยาบาลทุกตัวส่วนมากจะไม่มีฮาลาลเพราะเขาผลิตมาเพื่อเป็นยา นะไอยงเหิงก็เหมือนกัน เขามีทะเบียนยานั่นคือเบื้องต้นนะเราพูดอย่างนี้เลยเขามียาเขาผลิตเพื่อเป็นยา เพื่อรักษา อ่าทีนี้ไม่มีแอลกอฮอล์เนี่ย เอาอย่างนี้แล้วกันเพราะพี่ตรงในช่วงแรกๆทำธุรกิจนี้มันจะมีปัญหาแบบนี้แหละเข้ามาโอ้ไม่มีฮาลาลทานได้ยังไงมันผสมเหล้า คือเวลาเขาเวลาส่วนมากจากขายตรงอื่นเวลาเขาใส่เขาจะตำหนิเราเนี่ยเขาใส่แบบไม่ต้องยั้งเหมือนกับ ทำยังไงก็ได้ให้เพื่อนเสียไว้ก่อนแต่พี่ตรงจะเอาหลักยังไงพี่ตรงก็ไปถามผู้รู้เหมือนกันนะเพื่อนที่จบด็อกเตอร์มาจากต่างประเทศเขาเรียนจบด้านศาสนาโดยเฉพาะ เขาให้ความเห็นกับพี่ตรงอย่างนี้นะเขาบอกว่าลูกองุ่น ลูกองุ่นเนี่ยตอนที่เป็นลูกองุ่นเรากินได้ไหม กินได้แต่ถ้าเขาผลิตเป็นไวน์ คือเขาคิดจะให้เป็นของมึนเมา เดิมเป็นของที่กินได้นะเพื่อผลิตเป็นไวน์พอเป็นไวน์เนี่ยเรากินไม่ได้แล้ว แสดงว่าเดิมเนี่ยของไม่ได้ คือกินได้ปกติฮาลาลถ้าเป็นตามมุสลิมของเราก็คือฮาลาลเป็นของเป็นองุ่นปกติแต่เขาผลิตเพื่อตั้งใจจะให้เป็นของมึนเมา จากของที่กินได้ก็กินไม่ได้ อ่ะถ้าเป็นบ้านเราสมมุติว่าน้ำตาลโตนด น้ำตาลโตนดสมัยก่อนน้ำส้มสายชูเนี่ยเขาทำจากน้ำตาลโตนดนะ เขาก็มาใส่ขวดเสร็จตอนที่เขามอก็ตอนที่เขาเป็นฟองเนี่ย อิสลามก็ว่าห้ามกินตอนนั้นมันกำลังมึนเมาอยู่แต่หลังจากนั้นเลยไปหนึ่งเดือนมันนิ่ง มันเป็นน้ำใสๆ ทานได้ น้ำตาลโตนดนะทานได้นะเพราะสมัยก่อนน้ำส้มสายชูเนี่ยเขาไม่ใส่ซื้อในขวดตามปัจจุบันนี่นะก็ใช้แบบน้ำตาลโตนดแต่น้ำตาลโตนดเหมือนกัน เขาคิดจะให้เป็นของมึนเมา ก็ไปใส่ ยอดอะไรคะ เปลือกแต่แหลบ้านเราอะ แล้วก็ผสมนู่นนี่นั่นเพื่อให้เป็นของมึนเมาสิ่งเดียวกันแต่เจตนาต่างกัน มันก็ทานไม่ได้เวลาพี่ตรงพูดกับอิสลามด้วยกันพี่โทษพี่ตรงจะพูดประมาณนี้ คือน้ำตาลโตนดเหมือนกันแต่ เจตนาไปคนละเรื่องกัน แสดงว่า อ่ามันก็ทานไม่ได้นี่ยาหยงเหิงนี่เขาผลิตมาเพื่อให้เป็นยาไม่ได้เป็นให้ของมึนเมาถ้าเป็นอย่างนี้ตัวเองว่าได้ไหมคือเราจะถามพี่น้องมุสลิมด้วยกันเออเขาว่าเออใช่ใช่ใช่ อ่าพี่ตรงจะไม่พูดว่าฮาลาลไม่ฮาลาลเพราะยาทุกตัวในโรงพยาบาลไม่มีฮาลาลทีนี้ถ้าเขายังไปต่ออีกพี่ตรงบอกว่าดูน้ำยาแก้ไอทำไมวัยรุ่นมันชอบกินแต่ว่ามันมีอะไรอยู่ในในขวดนั้นไหมแต่ เวลาเรา ไอเนี่ยเราซื้อยามากินไหมเราถามไหมว่ามีฮาลาลไม่ถามเพราะเราคิดว่าเป็นยาถูกต้องไหมอ่าเวลาเป็นมุสลิมด้วยกันพี่ตรงจะถามอยู่ประมาณนี้ บางทีเขาก็โอ้ใช่ใช่ใช่อ่าพอใช่เสร็จแต่ว่ายงเหิงกินได้ไหมเพราะเขาผลิตมาเพื่อเป็นยาการันตีได้ยังไงก็มีทะเบียนยาไง อ่า ถ้าเป็นอาหารเสริมอาจจะมีต้องมีฮาลาลเพราะเป็นอาหารเสริมแต่ทะเบียนยามันสูงกว่าอาหารเสริม ใช่ไหมเออใช่พอใช่ก็โอเคประมาณนี้แหละอ่าก็พี่ตรงจะตอบอยู่ประมาณนี้ครับ คือไม่ได้ฟันธงว่าคุณอันนั้นแต่เราบอกว่านี่มันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ใช้เหตุและผลในการประกอบตอบข้อโต้แย้ง อ่าโอเคได้ไหมประมาณนี้
ในมุมในสไตล์ของพี่ตรงว่าถ้าเป็นข้าราชการที่แบบว่าเขาเรียกว่าเหมือนยังไม่ปลดหัวโขนนะยังมาในสไตล์ของตัวเองเต็มๆอย่างเงี้ยค่ะเราจะเปิดใจแล้วก็พาเข้าสู่ธุรกิจยังไงอะค่ะพี่ตรงค่ะ
ในแนวของราชการส่วนมากเขาบอกว่าไม่มีเวลาเปิดไปทำงานแปดโมงห้าโมงโอ้ยตอนเย็นผมไม่เอาอะไรไม่ส่วนมากเรื่องเวลานี่แหละก็จะเถียงกัน ทีนี้พี่ตรงเนี่ยเคยทบกับเพื่อนเหมือนกันว่าเรื่องเวลาเนี่ยพี่พี่ตรงบอกว่าพระเจ้าให้เวลาเนี่ยยุติธรรมมากยี่สิบสี่ชั่วโมงคนจนคนรวยให้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนกันหมด แต่เวลาทำงานแปดชั่วโมง เวลาพี่ตรงบรรยายแผนนี้พี่ตรงบอกว่าพี่ตรงยังทำธุรกิจตรงมอเตอร์อยู่ แล้วพี่ตรงแบ่งเวลายังไงนี่เวลาทำงานแปดชั่วโมง เวลานอนแปดชั่วโมงแล้วก็เวลาว่างพี่ตรงเอาเศษเสี้ยวของเวลาว่างแปดชั่วโมงมาสะสมในธุรกิจจอยคอย จนเป็นถึงทุกวันนี้ถ้าพี่ตรงเนี่ยมันพูดง่ายหน่อยเพราะเราสำเร็จแต่ถ้าตัวเองไม่สำเร็จก็โยงมาที่พี่ตรงบอกว่านี่พี่ตรงก็ใช้เวลาเศษเสี้ยวหนึ่งงานงานเขาก็ยังไม่ได้ลาออกทีนะก็ยังทำธุรกิจสองธุรกิจควบคู่กันไปทีนี้ถ้าตัวเองรับราชการบอกว่ามีเวลานี่เราไม่เชื่อนะ คือเราเถียงได้ในพอในพอประมาณอย่าเถียงจนจะเอาชนะบางทีเราชนะแต่เราแพ้นะ เราเถียงเพื่อที่จะเป็นเหตุและผลแค่นั้นเอง อ่าเหมือนพี่ตรงเนี่ยเมื่อก่อนเขาเถียงเรื่องเวลานี่แหละเปิดร้านแปดโมงปิดห้าโมงอ่าเวลานอนแปดชั่วโมงเราส่วนมากเราจะเอาเวลาว่าง แต่เวลาว่างเราไปไปไหนล่ะถ้าเราเอาเสร็จเสี้ยวหนึ่งอ่าเวลาว่างสักสองชั่วโมงไปเข้าสภากาแฟไปเรียนรู้ในผู้นำเกรด เอ ตัวเองว่าดีไหมสะสมเวลาไปเรื่อยๆจากวันเป็นเดือนจากวันเป็นปีตัวเองว่าดีไหมเพื่อที่จะปลดหนี้ เรามาศึกษาดูถ้าเรา ศึกษาแล้วก็ทำไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็กลับไปอยู่ที่เดิมก็ไม่ได้เสียหายนี่ แต่ถ้าเราสำเร็จขึ้นมาชีวิตเราเปลี่ยนดีไหมสามารถปลดหนี้ได้ เหมือนกับคนนั้นเหมือนกับคนนั้นเราสามารถยกตัวอย่างอย่างนั้นได้ไหม อ่านี่คือสไตล์พี่ตรงก็จะไปแบบนี้คือส่วนมากจะยกตัวอย่างแล้วก็ใช้เหตุและผลประกอบ เวลาเป็นผู้ใหญ่แล้วส่วนมากเขาจะฟังเหตุผลนะ ตัวเองว่าดีไหมถ้าเราใช้เวลาเสร็จเสี้ยวหนึ่งถ้าเรา ถ้าเราประสบความสำเร็จเรายกตัวอย่างได้ง่ายแต่เมื่อก่อนพี่ตรงก็ยังไม่ประสบความสำเร็จแต่พี่ตรงอยากปลดหนี้ใช้เวลาเสร็จเสี้ยวหนึ่งจากเมื่อก่อนชอบนั่งร้านน้ำชาชอบคุยการเมืองแต่เรามาเปลี่ยนเรื่องคุยมาคุยเรื่องจอยแอนคอยตัวเองว่าดีไหมเราสะสมได้นี่ อ่านี่โดยเฉพาะปัจจุบันนี่มีมีไลฟ์สดอ่ามีวิดีโอคอลสภากาแฟอ่าใช้เวลาแค่สองชั่วโมงเพื่อศึกษาเรียนรู้ตัวเองว่าหนักไปไหม อ่างานประจำเราก็ทำไป เวลานอนเราก็นอนให้เต็มที่แต่เวลาว่างเราใช้สักสองชั่วโมงของยี่สิบสี่ชั่วโมงตัวเองว่าดีไหมสะสมไปเรื่อยๆเหมือนกับคนนั้นเหมือนกับคนนั้นเรายกตัวอย่างไปถ้าเรายังไม่ประสบความสำเร็จแต่ถ้าพี่ตรงพี่ตรงจะบอกอย่างนี้แหละ นะว่าพี่ตรงก็ใช้เวลาเสร็จเสี้ยวหนึ่งแต่พอเราประมวลผลยี่สิบปีเนี่ยมันเป็นคนละเรื่องเลยคิดดูพี่ตรงทำธุรกิจขายรถมาอ่านี่นี่คือแนวพี่ตรงนะอ่าสามสิบห้าปีทำจอยคอยแค่ยี่สิบปีรายได้มันแซงเป็นยี่สิบเท่าทำไมยี่สิบเท่าเพราะอันนี้มันใช้ระบบเรากินยอดทั่วโลก แต่ของพี่ตรงอยู่ในร้านนี่แหละจะกินยอดเพื่อนไม่ได้พี่ตรงก็จะพูดติดตลกอยู่งั้นนะประมาณนี้แหละพี่ตรงตอบ
ของพี่เล็ก เรื่องเอ่อถ้าเราจะไปนำเสนอเรื่องเอ่อ ของกลุ่มหมู่บ้านนะคะที่เขาที่เขามีปุ๋ยของสหกรณ์หมู่บ้านประมาณนี้ค่ะ เอออยากไปชวนอย่างไรให้เขาตื่นเต้นหรือว่าให้เขาอยาก รับปุ๋ยของเราไป อ่าไปมีส่วน ในการ ในการทำงานตรงนั้นด้วย
อันนี้อันนี้ตามอันนี้พี่ตรง
ค่ะ
ขอตอบเลยนะถ้าเราจะไปนำเสนอในกลุ่มแบบนี้หนึ่งเราต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆเหมือนกับคุณพิสิทธิ์ แต่ในสไตล์ของพี่ตรงพี่ตรงต้องเล่าประวัตินิดนึง ในช่วงของพี่ตรงที่ ที่พี่ตรงทำยอดปุ๋ยได้ถึงทุกวันนี้ ก่อนโควิดนั้นเมื่อก่อน เวลา โรงงานปุ๋ยจะเอาปุ๋ยเข้าที่บริษัทจอยแอนด์คอเนี่ยเขาจะมี เจ้าหน้าที่ส่งมาบรรยายทั่วประเทศ พี่ตรงก็จะใช้ช่องนี้แหละ นะคุณพี่นัสยาตัวนี้ยังไม่ได้เข้ามา คือเวลามีมีอบต.หรือว่าของ อบต.เนี่ยก็จะมีเกษตรตำบลอยู่ ทีนี้คุณนัสยาเนี่ยเขาเป็นราชการเนี่ยเขาจะทำหนังสือขอใช้สถานที่ ช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่คุณหนึ่งเจ้าของโรงงานกำลังลงมาบรรยายพอดีแทนที่เราจะบรรยายที่โรงแรมแล้วบอกว่าไปบรรยายที่อบต.ได้ไหมสถานที่เราจัดการเรียบร้อยแล้วบอกว่าวันนี้จะมีเจ้าของโรงงานมาพูดเรื่องปุ๋ยวิธีการใช้ ปุ๋ยใช้ดียังไงส่วนผสมของปุ๋ยเป็นยังไงบ้างการใช้เกษตรอินทรีย์มันดียังไงมันเป็นสิ่งแวดล้อมยังไงเราก็จะทำโปรโมทไป เรื่องขายเราจะไม่พูดเราอยู่ข้อสาม อ่านั่นคือเราตามแนวของพี่ตรงในอดีตนะพี่ตรงทำอย่างนั้นทีนี้เวลาคุณหนึ่งมายะลาปัตตานีนราธิวาสไม่ต้องบรรยายที่โรงแรมเราจะพาไปที่อบต.อะไรแบบนี้ไปในส่วนของที่เขามีอยู่แล้วเราก็พาเขาไปบรรยาย เหมือนกับให้โรงงานมาเจอกับผู้บริโภคเราอยู่ตรงกลางเป็นอะไรก็ช่างแม่งมัน <laughs> ประมาณนี้ถ้าพี่ตรงพูดแบบนี้นะ เหมือนกับพี่ตรงพูดกับเพื่อนก็เหมือนกันเราเอา A กับ B มาเจอกันเราอยู่ตรงกลาง อ่า ก็ให้มันคุยกันถ้ากูจะเอาสินค้ากูก็คุณคุณก็บอก นั่นคือช่วงที่ผ่านมาก่อนโควิดพี่ตรงทำแบบนั้นนะคือพี่ตรงจะไม่เก่งมากในการบรรยายปุ๋ย เพราะการที่บรรยายที่สำนักงานอย่างนั้นเนี่ยเราต้องเก่งในเรื่องการถ่ายทอดแต่ถ้าเรายังไม่เก่งนี่อย่าไปเสี่ยงนะเดี๋ยวมันจะ ผิดใจกันเปล่าๆเดี๋ยวจะหน้าแตกพอหน้าแตกเรารู้สึกว่าด้อยพอด้อยเราจะออกจากบริษัทหลุดจากบริษัทไปเลยนะ แต่พี่ตรงทำเมื่อก่อนคือคุณหนึ่งนี่เขาจะมาบรรยายสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เราก็หาที่ให้เขา ก็จะไปลักษณะนี้แหละ แต่ถ้าเราจะไปบรรยายเองเนี่ยเราต้องมั่นใจว่าเราสามารถพูดได้ นะ เอ็น พี เค อะไรบ้าง ครบตามเงื่อนไขที่บริษัทกำหนดไหม N คืออะไร K คืออะไร นะเราต้องอันนี้เราต้องมาฝึกกันอีกทีหนึ่งแต่ถ้าเราฝึกได้เวลาเราบรรยายเหมือนกับคุณพิสิทธิ์เหมือนกันถ้าไปอย่างนั้นได้ก็โอเค นะ แต่ถ้ามี upline ที่เก่งๆก็เชิญ upline ไป แต่พี่ตรงจะใช้เจ้าของโรงงานเลยเมื่อก่อนนะพี่ตรงใช้แบบประมาณนั้นแล้วก็พอจบ ถ้าเขาให้เขียนแผนพี่ตรงก็จะบรรยายแผนแต่ส่วนมากจะไม่จบที่แผนจะจบแค่ที่สินค้าแล้วก็ในคนฟังประมาณสี่สิบคนห้าสิบคนมันจะมีอยู่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เขาสนใจอันนั้นแหละเราก็ค่อยไปตามถึงบ้าน นะประมาณนั้น นะได้ไหมประมาณนี้
ในความแนวในแนวคิดของบุตรบุตรว่าพี่ตรงอะพูดในแนวธุรกิจได้ดีมาก นะคะ เพราะว่า คนอื่นอาจจะพูดเรื่องยาเรื่องปุ๋ยขายสินค้า แต่อาตงนี่คือ บางครั้งเปิดสินค้าปิดแผนนะคะ บางครั้งเปิดสต็อกปุ๋ยปิดแผนคือพูดเพื่อให้ลูกค้าเข้าใจว่าต้นทุนการซื้อของเขาจะถูกลงต่อเมื่อคุณเข้ามาอยู่ในระบบ แล้วก็สร้างเครือข่ายผู้บริโภค จากจากระบบของของ เจ ซี อ่ะ พูดแล้วฟังแล้วมันลื่นเหมือนพี่พี่จินตนาหรือพี่พี่พะเยาบอกอะค่ะ
พี่พะเยา พี่พะเยา
ค่ะว่าลื่นมากเลยอยากพูดเหมือนอาตงนะคะ <laughs> จริงๆจริงๆแล้วมันทุกคนทำได้นะคะพี่ตาทุกคนอ่ะในห้องสามารถทำได้ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนนะคะ การหัดการพูดการฟังคลิปบ่อยๆนะคะ แล้วก็พยายามพูด อ่า ตรงนี้มันจะไหลลื่นเกิดขึ้นจากการปฏิบัติมากกว่านะคะ เพราะว่า ถ้าเราฟังเยอะแล้วถ้าเกิดเราไม่หัดพูดไม่หัดเขียนนะคะ การที่เขียนเนี่ย การเขียนมันจะทำให้เราจำพอเราจำเสร็จเราสามารถพูดได้นะคะ ทุกอย่างทำไมพี่พี่ก้อยจึงเก่งขึ้นทำไมพี่เล็กจึงเก่งขึ้นทำไมพี่พะเยาถึงเก่งขึ้นเหตุผล เพราะว่าทุกคนจดอะค่ะ จากจากที่ฟังมานะ แล้วก็มาเห็นภาพปฏิบัติจริงๆว่าทุกคนสามารถปรับตัวเองได้ค่อนข้างดีมากตรงที่ว่า ใช้ระบบจด <laughs> นะคะ จดแล้วก็เอามาอ่านซ้ำแล้วก็ตีโจทย์ให้แตกแล้วก็วิเคราะห์เนี่ยมันจะทำให้เราฝึกสมองของเราไปเรื่อยๆแล้วเราจะไหลเราจะพลิ้วอะค่ะเหมือนอาตงเมื่อก่อนถามอาตงพลิ้วไหมไม่พลิ้วตรงก็คือตรงสมชื่อ <laughs> นะคะ เพราะว่าจะสนิทกันนะคะ พี่ตรงเมื่อก่อนนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาที่รู้จักกัน พี่ตรงจะค่อนข้างพูดน้อย ยิ้มอย่างเดียว ไม่มีลูกเล่นสมัยก่อนนะคะ ก็คือถ้ามีผู้หญิงยืนตรงนี้อาตรงจะเดินอ้อมไปนู่น พวกเราก็จะแซวเรื่อยๆ แต่ปัจจุบันนี้อาตรงวิ่งเข้าหาแล้วค่ะ ตรงกันข้ามหมดเลยนะคะ เหตุผลเพราะว่าพี่ตรงพูดบ่อย ทำบ่อย ปฏิบัติบ่อยๆ มีความเคยชินตรงนี้สามารถมาพูดแล้วก็ถ่ายทอดได้ลื่นมากนะคะ แล้วแต่นะคะ แล้วก็เคสที่อาตรงเจอค่อนข้างเยอะจึงสามารถตอบข้อโต้แย้งในแต่ละเคสแต่ละเคสได้เห็นชัดเจนเหมือนกับคนในห้องอ่าผู้นำเกรด เอ ได้ฟังนะคะ ว่าถือว่าสุดยอดนะคะ ก็จริงๆแล้ววันนี้ถือว่าเป็นประโยชน์มากสำหรับทุกๆท่านนะคะ ก็เก็บเกี่ยวสิ่งดีๆที่อาตงพูดในวันนี้ แล้วก็กลับไปฝึกฝนพัฒนาตัวเองเพื่อสู่เป้าหมายที่ตัวเองตั้งไว้นะคะ ประมาณนี้ค่ะพี่ตาขอบคุณค่ะ